โอ๊ย สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับผมบ่าวหน่อยหลอยกิน แล้วก็น้อง
นิวค่ะ
น้องนิวครับ มาครับ ต้มไส้ โอ้ เห็นบ่ ต้มไส้หมูครับ กับตำบักหุ่ง โอ้ ตำบักหุ่งแซ่บหลาย แล้วก็ไส้หมูครับ เอาครับ ก่อนสิไปลงมือกินก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวหน่อยหลอยกินนำเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับการติดตามและรับชมนะครับเนาะ และมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนำครับ นี่แหละ ยังไงล่ะ นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ครับ ไส้หมู คำแรก ลงมือ ลงมือ เห็นปะ <coughs> เข้า เรื่องวันมันหลายเหรอ วันก็แบบโพดโพ สิได้ <coughs> กางมุ้งกินข้าวละบาดนี้ ฟ้าวกินให้มันเบิดก่อนแมงวันครับ โพด แล้วอีกล่ะ <coughs> นัวอีกบ่เข้า ว่าฟัง แมงวัน แซ่บบ่ แมงวันก็หลายเนาะ เบิ่ง แมงวัน ย้อนผัว จะได้กางมุ้งกินแล้วสุดหน้าเนี่ย น้ำมันมัน น้ำมันอยู่ในไส้มัน มันหลาย รีดออก อร่อย โอ้ย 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 กำลังสิปัดแมงวัน โอ้ย สบาย โอ้ย สบาย โอ้ย นี่ นี่ล่ะตำ โอ้ โอ้ พู้นนะ ตอน ตอน โอ้ย โอ้ย กำลังสิปัดแมงวันครับ โอ้ครับ โอ้ครับ กำลังแซ่บๆ กำลังแซ่บๆ เลย ข้าวก็กำลัง ข้าวก็กำลัง ครับ ครับ คลิปนี้ก็
คลิปนี้ก็
เสียดายครับ
เสียดายครับ ปิว ปิว
โอ้
โอ้ พุ้นละครับ
นะครับ
นะครับ คลิปนี้ก็คือเก่าครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวน้อยหลอยกินนำเด้อครับ
อย่าลืมนะครับ
อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ผมนะครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ แล้วก็บ๊ายบาย